จัดเป็นอีกหนึ่งคู่มวยครับที่แฟนๆมวยชาวไทยไม่ควรพลาด ระหว่างศอกผีดิบเมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม กับ คิง อ๊อฟ เดอะ นอร์ธ หรือราชาแห่งทิศเหนือ นั่นก็คือนิโค แคริโล ยอดนักชกจากสกอตแลนด์แดนวิสกี้ ทั้งคู่ครับจะชกเป็นคู่ประกอบรายการในศึก วัน Friday Fight ครั้งที่ ยี่สิบสอง ศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ที่สนามมวยเวทีลุมพินี ในเทปนี้ครับเราจะพาแฟนๆไปรู้จักกับราชาแห่งตอนเหนือ นั่นก็คือนิโค แคริโล ที่ถ้าใครได้รู้จักครับก็ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่งานง่ายของเมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมอย่างแน่นอน โดยนักชกชาวสกอตแลนด์รายนี้ครับเริ่มหัดมวยตั้งแต่อายุได้ สิบห้า ปี ก่อนจะขึ้นเทิร์นโปรในอีก สาม ปีต่อมาครับ ส่วนมากแล้วคาริโลครับจะขึ้นชกในสหราชอาณาจักรเป็นหลักครับ จนกระทั่งอายุได้ ยี่สิบสอง ปี จึงได้มีโอกาสชิงแชมป์ในระดับนานาชาติเป็นเส้นแรก โดยการเอาชนะน็อกโม อับดุลรามานนักชกอังกฤษในยกที่ สี่ และคว้าแชมป์นานาชาติของสมาคมกีฬาคาราเต้นานาชาติ ไอ เอส เค เอ กติกามวยไทยในรุ่นไลท์เวลเตอร์เวท หลังจากนั้นครับคาริโลก็กวาดรางวัลกวาดแชมป์อีกมากมายหลายเส้น ไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะคะแนนเจเรมี่มอนเตโล นักชกฝรั่งเศสครับ คว้าแชมป์โลกสมาคมกีฬาคาราเต้นานาชาติ ไอ เอส เค เอ กติกามวยไทยในรุ่นไลท์เวลเตอร์เวทครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับคว้าแชมป์นานาชาติมาแล้ว ไฟต์นี้ขยับขึ้นชิงแชมป์โลกเลยครับ แล้วก็ซิลแชมป์ได้สำเร็จ ต่อด้วยการคว้าแชมป์โลกขององค์กรมวยไทยโลก ดับเบิลยู เอ็ม โอ สอง พิกัดรุ่นติดต่อกัน นั่นก็คือชนะคะแนนอเล็กซิโอ มาลาเทสตาจากอิตาลี คว้าแชมป์ในรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวท และถ้าใครติดตามไทยไฟท์ครับ ก็น่าจะคุ้นชื่อผู้ชกชาวอิตาลีรายนี้เป็นอย่างดีครับ เพราะมาลาเทสตารายนี้ครับ เคยทำผลงานตีเสมอกับแสนชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมมาแล้ว ต่อด้วยการเอาชนะคะแนนปาสคาเล่ อะโมโรโซ นักชกอิตาลีอีกรายครับ คว้าแชมป์ในรุ่นเวลเตอร์เวทได้สำเร็จ และผลงานที่แฟนๆมวยชาวไทยครับ น่าจะให้ความสนใจ นั่นก็คือการก้าวขึ้นมาทาบกับคนไม่ยอมคน เสกสรร อ.ขวัญเมือง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือเมื่อหนึ่งปีที่แล้วครับ ที่ประเทศไอร์แลนด์ โดยในไฟต์นั้นครับ คาริโลที่ทั้งใหญ่ทั้งยาว ปะทะไปแล้วเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนบังสันไปแบบขาดลอย ไฟต์ล่าสุดครับ เมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา กับการเดินทางมาชกที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก คาริโลเป็นฝ่ายตะบันเอาเฟอร์คานคาราบัต นักชกตุรกีครับ แพ้น็อกในยกที่สาม และจนถึงเวลานี้แล้ว นักชกสกอตแลนด์ไม่แพ้ใครมา สิบสอง ไฟต์แล้ว กินเวลายาวนานเกือบ สี่ ปีเต็มเลยทีเดียว นอกจากรูปร่างที่ใหญ่ยาวแล้ว คาริโลยังถือว่าเป็นนักชกต่างชาติที่ออกอาวุธได้ดุดันรุนแรง จังหวะดักสวนแม่นยำ ก็น่าที่จะสู้กับเมืองไทย พีเคแสนชัยได้อย่างสนุกใกล้เคียงอย่างแน่นอน ศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ในศึก วัน Friday Fight ครั้งที่ ยี่สิบสอง ที่สนามมวยเวทีลุมพินี แฟนๆมวยสนใจติดตามการถ่ายทอดสดได้ในทุกแพลตฟอร์มของ วันแชมเปี้ยนชิพครับ